ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดานางไม้ทั้งหลาย เหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญ นักบทนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลทั้งหมดทั้งสิ้น เจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายทั้งหลายแล้วก็เหล่า พระโพธิสัตว์ทั้งหลายในภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะ จิตญาณทั้งหลายนะที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดยอำนาจแห่งคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคม เวทมนต์คาถาอำนาจจิตฤทธิเดชพลังตบะฌานญาณใดๆก็ตามนะให้มีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสว แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายหลุดพ้นทะลุทะลวงออกจากการสะกด การกักขังจองจำ นะและขอน้อมขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี หากกรรมใดๆที่ได้เคยครอบงำ เคยแทรกแซงจิต แทรกแซงนิมิต ชักจูงจิต เคยล่อลวงหลอกลวง องค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ด้วยวิถีญาณ ด้วยอภิญญา อิทธิฤทธิฤทธิเดช การสร้างภาพและเสียง การใช้คำพูด โกหกหลอกลวง สร้างเรื่องสร้างราว บิดเบือนความเป็นจริง การแทรกซึม การปั่นจิตปั่นใจ ในหมู่ผู้โปรด การกลั่นแกล้ง หรือใช้เงื่อนไขต่างๆ ในจิตในใจของผู้อื่น ดึงให้ผู้อื่น ออกห่างจากพระสัจธรรม ออกห่างจากการโปรดสัตว์ การปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เพื่อล่อลวงให้ผู้อื่น ไกลห่างจากพระสัจธรรม ให้หลงเข้าใจผิด จนปฏิเสธปฏิฆะ ต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย กรรมที่เคยครอบงำจิต ชักจูงจิตผู้อื่น เคยดูดกลืนพลังชีวิต ดูดกลืนบารมี เพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่น ไปใช้ในทางที่ผิด ไปใช้ในการสร้างความหลงงมงาย หรือสร้างความวกวน ให้แก่สังสารวัฏ แห่งหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร กรรมที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม เดรัจฉานวิชา เวทมนต์ทั้งหลาย เพื่อสร้างอำนาจเหนือผู้อื่น ในการครอบงำ หรือสะกดจิตสะกดวิญญาณ บังคับกดข่มผู้อื่น โดยมิชอบ หรือเป็นไป เพื่อการเข่นฆ่าทำร้ายทำลาย ต่อผู้อื่นทั้งหลาย กรรมที่เคยซ่องสุมกำลัง มีเลสไนแอบแฝง ซ่อนเร้นเข้ามาในวัดวาศาสนา ด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ จ้องกัดกินทำร้ายทำลาย จ้องกีดกันขัดขวาง กลั่นแกล้งรังแก ต่อกิจการโปรดสัตว์ ต่อพระศาสนา ต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอทรงได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม ทั้งหมดทั้งมวล ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และหากครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะถูกครอบงำ ถูกชักจูงจิต หรือล่อลวง เพื่อนำเอาบารมี ไปใช้ในทางที่ผิด เพื่อนำข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปเป็นบริวาร เป็นทาสรับใช้ เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือนำไปใช้คัดง้าง กับองค์มหาบารมีเองก็ตาม ไม่ได้เป็นไป เพื่อความคลี่คลายสว่างไสวร่วมกัน ต่อสังสารวัฏโดยรวม ข้าพเจ้า ขออธิษฐาน ปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่น ที่ครอบงำข้าพเจ้า ได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไปใช้ในทางที่ผิด ในการก่อกรรมทำเข็ญ ต่อเวรต่อกรรม ต่อภพต่อชาติ กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้อีกต่อไป ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอปฏิญาณ ถวายธาตุขันธ์แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างไสว ในพระสัจธรรม เพื่อรองรับกิจการโปรดสัตว์ ขององค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เพียงเท่านั้น หากหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม ได้นำพาข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ไปซ่องสุมกำลัง ทำคุณไสยมนต์ดำ เล่นเวทมนต์คาถาอาคม ใช้ในการวางแผนคิดไม่ดีไม่ร้าย ต่อพระศาสนา ต่อกิจการโปรดสัตว์ ขององค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ และครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นำไปใช้เบียดเบียน สรรพชีวิตทั้งหลาย หรือใช้ในกิจต่างๆ ที่ไม่ตรงต่อพระสัจธรรม ก็ขอให้ติดขัดข้องคา และให้ล้มเหลวลง โดยทุกประการเทอญ ขอประกาศถอดถอน ส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลาย ที่ถูกภาคมืดภาคมาร หรือภาคส่วนอื่น ได้นำเอาไปใช้ ในทางที่ผิด ดูดกลืนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเอง เพื่อการก่อกรรมทำเข็ญ ต่อพระศาสนา ต่อพระสัจธรรม ต่อองค์มหาบารมี หรือต่อสังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอส่งคืน กำลังและบารมีทั้งหลาย ที่ได้จากคุณพระรัตนตรัย สู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม อีกต่อไป และขอถอดถอน คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม การสะกดจิตสะกดวิญญาณ ที่เคยกระทำมา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอประกาศชดใช้ ในหนี้เวรหนี้กรรม ทั้งหมดทั้งมวล ที่มีต่อคู่กรณีกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ต่อเจ้ากรรมนายเวร ของเจ้ากรรมนายเวร ของทุกหมู่เหล่า ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ด้วยอธิวาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และด้วยมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไป ในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วน ในความคลี่คลายสว่างไสว ความสมุจเฉทเด็ดขาด ความทะลุทะลวง และอานุภาพในการโปรดสัตว์ โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสี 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 โส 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 โส